ทุกเรื่องราวของคุณ อาจเป็นเรื่องหลอนของเรา สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มาหลอนกันมั้ย ก่อนรับชมรับฟัง ฝากทุกคนช่วยกันกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดี ท่านผู้ฟังทุกท่าน ช่วงนี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ฝนตกบ่อย ไม่ค่อยเป็นเวลา ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ถ้าจะให้ดีช่วงนี้ไปไหนก็ พกร่มหรือชุดกันฝนไว้ ก็น่าจะดี สำหรับ เรื่องเล่าหลอนๆของเราในวันนี้ อาจจะโดนใจใครบางคนที่ต้องทำงานกะกลางคืน ไม่มากก็น้อย ถ้าชอบหรือถูกใจ กดไลค์กดติดตามให้กับทีมงานเล็กๆของพวกเราด้วยนะครับ ก่อนนอนคืนนี้ ลองปิดไฟ แล้วฟังเรื่องของเราไปเรื่อยๆ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ไปหลอน กันได้เลยครับ กะดึกสยอง ของสาวโรงงาน ใจกลางนิคมอุตสาหกรรมในจังหวัดสมุทรปราการ โรงงานผลิตเหล็กแห่งหนึ่ง ที่ถูกปิดร้างมาเกือบสามปี พื้นที่สวย ทำเลก็ไม่ได้ขี้เหร่ แต่กลับไม่มีใครกล้ามารับช่วงต่อ นายทุนหลายคน เคยมาสำรวจ เพื่อจะก่อสร้างโรงงาน แต่พอรู้ประวัติ ก็ไม่มีใครกล้าซื้อ จนกระทั่ง มีนายทุนจากต่างประเทศ สนใจ และเข้าซื้อกิจการ พร้อมทั้งปรับปรุงโรงงาน เพื่อเปิดใช้โรงงานแห่งนี้อีกครั้ง ความหลอนของเรื่องนี้ ก็เริ่มขึ้น จากตรงนี้แหละครับ ในช่วงเวลาเช้าถึงเย็น พนักงานกะเช้า ทำงานได้ตามปกติ แต่ในช่วงกะดึก ซึ่งมีพนักงานเพียงสิบคนเท่านั้น จึงทำให้บรรยากาศการทำงาน ดูเงียบ และวังเวงไม่น้อยทีเดียว น้อยหน่า สาวโรงงานกะดึก เธอเข้างานวันนี้ได้ครบหนึ่งเดือนพอดิบพอดี โธ่ ฉันต้องมาอยู่กะดึกตั้งเดือนหนึ่งเลยเหรอป้า น้อยหน่า บ่นพรึมพรำกับป้าแมว หัวหน้ากะกลางคืน เพราะตัวเธอ ยังไม่ค่อยชินกับการทำงานในกะดึก ใช่สิ น้อยนา เธอต้องทำใจนะ โรงงานนี้ เขาเปลี่ยนกะกันทุกๆเดือน สีหน้าที่นิ่งสงบ แต่แฝงไปด้วยความดุดันของป้าแมว ทำให้น้อยนาไม่กล้าถามอะไรต่อ แต่ยังไม่ทันที่น้อยนาจะหันหลังกลับไป ป้าแมวก็พูดสวนขึ้นมาว่า นี่ ถ้าไม่จำเป็น อย่าเดินออกไปนอกแผนกคนเดียวนะ น้อยนาถึงกับขมวดคิ้ว สงสัยกับสิ่งที่หัวหน้าพยายามบอก แต่ก็ไม่อยากจะถามอะไรกลับไป จึงพยักหน้ารับทราบ และเดินกลับไปทำงานที่แผนกของตัวเอง สองข้างทาง ทุกคนก้มหน้าก้มตาทำงาน โดยไม่มีใครคุยหรือเล่นอะไรกันเลย น้อยนาเดินเช็คสินค้าอยู่สักพัก ความสงสัยในเรื่องที่ป้าแมว หัวหน้าแผนกบอกไว้ ก็วนเวียนอยู่ในหัว พี่ต้น ทำไมหัวหน้าบอกหนูว่า อย่าไปไหนคนเดียวคืออะไรเหรอพี่ พี่ต้นที่กำลังเดินเช็คสต็อกสินค้าอยู่ข้างๆ ถึงกับสะดุ้งกับคำถามที่น้อยหน่าถามขึ้นมา พี่ต้นถึงกับรีบยกมือขึ้นมาปิดปากตัวเองไว้ เบาๆนะ อย่าเสียงดัง จนน้อยหน่าถึงกับงงว่าทำไมพี่ต้นต้องทำหน้าอย่างนั้น พี่ต้นค่อยๆเล่าช้าๆว่า จริงๆแล้ว โรงงานนี้เคยมีคนตายนะ น้อยหน่าไม่รู้เหรอ เฮ้ย น้อยหน่าถึงกับตาเบิกโพลงทันที ขนแขนทั้งสองข้างลุกชัน เพราะเธอไม่เคยรู้มาก่อนจริงๆ จะ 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 จริงๆเหรอพี่ ทำไมไม่มีใครบอกหนูเลย ถ้าหนูรู้ หนูจะไม่เข้ากะกลางคืนเด็ดขาด น้อยหน่าพูดปากคอสั่น ราวกับจะร้องไห้ออกมา ตอนนี้พี่ต้นเริ่มเล่าต่อไปว่า โรงงานนี้เคยมีอุบัติเหตุร้ายแรง พนักงานถูกดูดเข้าเครื่องหลอมเหล็กถึงเจ็ดคนพร้อมกัน คนเก่าที่เคยทำเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเต็มสองตา บางคนพยายามตะกายออกจากเครื่อง บางคนดิ้นทุรนทุรายและหวีดร้องสุดเสียง ผิวหนังค่อยๆไหม้จนหลุดออกจากกระดูก เส้นผมที่มีแต่เปลวไฟลามทั่วหัว เสียงกรีดร้องค่อยๆเบาลง พร้อมกับร่างกายที่ถูกเผาจนหมดลมหายใจ ซากที่ยังพอหลงเหลือของแต่ละคนถูกตักออกมาด้วยจอบเหล็ก เจ้าของโรงงานกลัวความผิดจึงสั่งให้นำไปฝังไว้ข้างๆโรงงานนี้เอง หลังจากการหายตัวไปของทั้งเจ็ดคน ตำรวจพยายามสืบหาอยู่หลายเดือน ก็ยังไม่พบเบาะแส อ้าว แล้วเขาเจอได้ยังไงล่ะพี่ต้น น้อยหน่าถึงแม้จะกลัว แต่ก็ยังฟังอย่างตั้งใจ แบบตาไม่กระพริบเลยทีเดียว พี่ต้นจึงเล่าต่อว่า เจ้าของโรงงานแอบให้เงินพนักงานกะดึกในคืนนั้น ทั้งสิบสองคน คนละห้าแสน แล้วห้ามพูดกับใคร หรือบอกใครเด็ดขาดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่หลังจากวันนั้น หนึ่งในพนักงานที่รับเงิน ก็ผูกคอตายอยู่ที่บ้าน ด้วยสภาพลิ้นจุกปาก ตาเหลือก เหมือนกลัวอะไรบางอย่างสุดขีดก่อนที่จะตาย จนคนอื่นๆที่ทำงานกะดึก พากันกลัว แล้วทยอยลาออก ทีละคนสองคน จนไม่เหลือใครทำงาน และสุดท้าย เจ้าของโรงงานก็ผูกคอตายอยู่ข้างๆเตาหลอมเหล็ก และสุดท้ายแล้ว ตำรวจก็ขุดเจอชิ้นส่วนของคนที่หายไป จนเจอ หลังจากนั้นโรงงานนี้ก็ถูกปิดไป จนมีเจ้าของใหม่ที่มาเปิดได้สองสามเดือนนี่แหละ พี่ต้นพูดไปพร้อมกับกลืนน้ำลายดังเอื้อก ถ้าจะเดินไปไหนอีก ตอนกลางคืน ก็ชวนเพื่อนเดินไปด้วยนะถูกแล้ว พี่ต้นเตือนย้ำแล้วจึงเดินไปเช็คสต็อกสินค้าต่อ น้อยนา ถึงกับยืนแทบจะไม่อยู่ เพราะไม่คิดว่าโรงงานที่เธอทำจะน่ากลัวขนาดนี้ ช่วงเวลาพักเบรกประมาณเที่ยงคืน น้อยนาเดินไปนั่งพักที่สวนหย่อม ข้างๆแผนก ซึ่งมีคนอื่นนั่งพักอยู่ก่อนแล้วสักสองสามคน น้อยนานั่งเล่นโทรศัพท์อยู่สักพัก จึงเริ่มสังเกตเห็นคนอื่นๆ ที่นั่งกันอยู่ก่อน ไม่เห็นจะมีใครพูดคุยหรือหยอกล้อกันเลย แต่เธอก็มองในแง่ดีว่ามันคงดึกแล้ว คนพูดน้อยก็คงไม่แปลกอะไร แต่ขณะที่น้อยหน่ากำลังจะลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำ เธอก็รู้สึกเหมือนว่า ขาของเธอไปเตะเข้ากับอะไรบางอย่างที่อยู่ใต้โต๊ะ จึงก้มหน้าลงไปดู และนั่นก็ทำให้เธอต้องช็อกสุดขีด จนก้าวขาไม่ออก เพราะสิ่งที่เห็นอยู่ข้างหน้า คือหัวของใครบางคนที่ผิวหน้าถูกเผาจนไหม้เกรียม เศษผมที่ร่วงเป็นกระจุก น้ำหนองที่ไหลออกมาจากเบ้าตาทั้งสองข้าง น้อยหน่าตะโกนร้องออกมาสุดเสียงด้วยความหวาดกลัว รีบวิ่งไปหาคนอื่นที่นั่งอยู่โต๊ะข้างๆ พี่ พี่ ช่วยด้วย หนูเจอหัวผีอยู่ใต้โต๊ะ น้อยหน่าทั้งโวยวายเสียงดัง และเขย่าตัวคนข้างๆ และทันทีที่คนนั่งโต๊ะข้างๆหันหน้ากลับมามอง เธอก็ทำให้น้อยหน่าถึงกับอ้าปากค้าง หัวใจที่เต้นเร็วก็เต้นรัวมากกว่าเดิม แทบจะหลุดมาอยู่ที่ตาตุ่มแล้ว เพราะคนที่นั่งอยู่โต๊ะข้างๆ ไม่มีใครมีใบหน้าเลย กลิ่นซากเน่าจู่ๆก็ลอยขึ้นมา จนเหม็นสุดทน น้อยหน่ารีบสะบัดมือออก แล้ววิ่งสุดตัวกลับมาที่แผนก ตะโกนร้องโวยวายลั่น ตอนนี้สติเธอหลุดไปแล้ว เนื้อตัวชุ่มไปด้วยเหงื่อ ช่วยด้วยพี่ หนูเจอผีหลอก หนูเจอผีหลอก คำพูดสุดท้าย ก่อนที่เธอจะสลบไปอยู่ที่กลางแผนก ป้าแมวและพี่ต้น ปลุกเธอในตอนเช้า ป้าเตือนแล้วใช่ไหม อย่าไปไหนคนเดียว แล้วกล้าไปนั่งที่สวนหย่อมได้ยังไง ไม่มีใครเขากล้าไปนั่งตรงนั้นนะ หนู หนู หนูไม่รู้ หนูก็แค่ไปนั่งพัก ป้าแมวเดินไปหยิบผ้าเย็น มาให้น้อยหน่าเช็ดหน้า พร้อมกับบอกให้ตั้งสติ ใจเย็นๆ ป้าแมวบอกว่า คนมาใหม่ๆ หลายคนก็เจอเรื่องหลอนๆแบบนี้แหละ แล้วบอกให้น้อยหน่าไปใส่บาตรทำบุญ กรวดน้ำให้กับพวกเขา น้อยหน่าสแกนนิ้วกลับบ้าน เธอไม่ลืมที่จะไปทำบุญให้กับดวงวิญญาณที่เธอได้เจอเมื่อคืน หลังจากเหตุการณ์นั้น เธอจึงไปทำเรื่องขอลาออก เพราะเธอคงไม่กล้ากลับไปทำงานกะกลางคืนอีกแล้ว เพื่อนๆ พี่ๆท่านไหนมีประสบการณ์แปลกๆ ในกะกลางคืน ก็มาคอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝันดี ฝันเห็นผีที่น่ารัก สวัสดีครับ